แปดสิบจ้าที่เสาเลยพันยาที่เสาเลยจ้า
นู่น
พี่รับอะไรจ้าสั่งได้นะจ้า
โอ้น่ากิน
ครับผม เพลงต้องอย่างนี้ค่ะลูก
ชิมก่อนได้จ้ะพี่ ไม่แข็งไม่เหนียวไม่มันจ้าเจ้าก่อนเจ้าดู
มีครับ ได้บอกเฮียนุเลยเฮียนุในกระเป๋าเฮียนุในกระเป๋า
อะไรครับหกพันลองชิมดูก่อนได้
ไม่มี
ทานไส้เป็นรวม ขีดละแปดสิบที่ที่สองร้อย
อะไร เอ๊ะชอบกินทอดมัน เดี๋ยวซื้อตอนขากลับอ่ะ มันจะได้ร้อนๆ ใช่ อร่อย ปีที่แล้ว
ร้อยยี่สิบปลาหมึกไฟ เอาไหม เอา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 แบบไหน ใส่อะไรดีคะเก็บไว้ห้าวันในตู้เย็นนะคะ
อ่ารสธรรมชาติรสสาหร่ายรสเห็ดค่ะ
อ๋อ เราต้องกินถั่วนี่มัน หาถั่ว มีเม็ดบัว
เธอใส่ยังมั่ง
ดูก่อนได้นะคะอันนั้นเป็นเนื้อไก่นะคะ
สีเขียวอะค่ะ
เอาสีเขียว
ผึ้งมะนาวโซดาได้ไหมเลยเรียบร้อยค่ะพี่จ๋าอันชันทั้งสองแก้วเลยนะ พี่จ๋าเลือกซื้อซื้อได้เลยนะจ๊ะนี่เป็นน้ำผึ้งป่าแท้เลยจ้าเพิ่งจะมากันเลยจ้า ร้อยลอยร้อยลอยกันเลยน้ำผึ้งมะนาวโซดาดั้งเดิมมันชันทางนี้เลย
น้องขอถามตักอีกทีได้ไหม
ขอบคุณนะคะ
ได้ไหมครับ
ร้อยสี่สิบเก้าบาท
ใช่ สแกนที่น้องแคชเชียร์ได้นะคะ